สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวัวครับพร้อมย้ายบ้านนะครับ เป็นแม่ท้องห้าเดือนกว่านะครับทับตัวนะครับตัวนี้ครับ ท่านใดที่กำลังหาวัวเลี้ยงครับเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ ลองมาดูครับวัวอยู่บ้านโคกยางครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เอ่อตัวที่แล้วที่ผมถ่ายก็ ย้ายบ้านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่ ส่งแม่ไทยใหญ่บวกบามั่นครับ ดูครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันครับกับแม่ตัวนี้ครับ อ่า หน้าสวยครับหน้าสวย หนังก็อยู่ในประมาณหนึ่งครับหนังสวยครับ แข้งขากระดูกก็ ดูครับ แข้งขากระดูกถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ไม่ถึงจะใหญ่มากครับ <coughs> อ่าดู ชีสครับ ชีสองศาชีสใช้ได้ครับสวยครับหลังตรงครับ <coughs> หลังตรงสวยครับ นี่ นมครบครับ นี่ครับ น่าจะลูกสามในท้องนะครับ ชีสกระชับดีแข้งขาถือว่าปานกลางครับถึงไม่ถึงกับใหญ่มากครับ น่าจะทับตัวท้องห้าเดือนกว่าแล้วครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่หกสิบนะครับหรือว่า หกหมื่น บาทครับ สนใจก็ลองมาต่อรองกับ เจ้าของดูครับ ตัวนี้เป็น สีแดงเหมือนกันครับอ่า ดูครับ นี้เปิดไว้ที่สามหมื่นครับตัวตัวเล็กเปิดไว้ที่สามหมื่นครับ เปิดไว้ที่สามหมื่นตัวใหญ่หกหมื่นครับสนใจก็มาดูตัวจริงก็มาต่อรองกันได้ครับ อ่า สวยงามครับ เอา นี่ก็กระดูกก็กีบเท้าก็อ่ะดูเอาครับ นี่กกหาง อ๋อหลังนี่เป็นแผ่นกระดานเลยครับแม่ วัวตัวนี้ครับดูครับ กกหางสวยหางยาวลากดินครับ นี่ สวยงามๆครับ ใจมาดูก็มาต่อรอง น่าได้มาต่อรองกันได้ครับ ที่หน้าคอกเนาะ นี่ อาจจะปิดกลิ่นนิดหนึ่งครับดู แต่ว่าสวยครับสวยครับ ก็น่าเลี้ยงอยู่ครับน่าเลี้ยงอยู่ ก็ มาดูตัวจริงสนใจก็มาดูตัวจริงแล้วก็ ต่อรองได้ครับ ตัวนี้ไม่มีเครื่องดำครับเครื่องแดงครับโอ้วันนี้ต้องขออภัยนะครับลมแรงครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ อากาศดีครับเย็นสบายครับ อยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวครับ มีเครื่องดำครับเป็นเครื่องแดงครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ อาจจะตื่นตื่นครับ ดูโอ้ดูแข้งขาดูกีบเท้าครับ วัวท้องหรือเปล่าครับ ผมดูลักษณะน่าจะท้องแล้วนะครับห้าเดือนกว่าก็น่าจะใช่ครับ ดูหลังตรง กกหางสวยหางยาวลากดิน หางเบียงเพศหดอ๋อน่าจะท้องครับถ้ามั่นใจก็เอาหมอมาตรวจนะครับ ดูด้วยตาเปล่าเป็นการสังเกตเบื้องต้นนะครับ นี่ ดูท้ายสูงกับ ร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบบวกอยู่ครับท้าย แต่หนาครับเนื้อหนังหนา เครื่องแดง นมครบครับ ขาตกขาถอนไม่มีครับ เขาสวยอยู่ครับเขาสวยอยู่ อ๋อเพิ่งเอามาใหม่ก็ผิดกลิ่นครับ อ๋อท่าทางเดินสวยครับสวยงามสง่าครับ เดินครับเดินให้ดูเลย หกหมื่น สามหมื่น ราคาร้องไว้นะครับ มาต่อรองหน้าคอกครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ เพื่อจะได้ปรับปรุงพัฒนาช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมราคาวัวและก็วัวสวยๆไปเรื่อยๆครับ ดูเอาครับพี่น้อง แต่ ชีสหรือว่าสวยครับ ชีสกระชับสวยครับ หนังหนา เนื้อหนังมาได้ครับ มาเต็ม ถ้าท่านใดที่เอาไปพัฒนาต่อยอดก็ มองหาพ่อพันธุ์ที่มีลักษณะที่แข้งขาใหญ่ แข้งขาสวย แล้วก็ ปรับปรุงเรื่องใส่เติมเต็มความโบ๊ทลงไปนะครับ ก็ไม่ผิดหวังครับ โอ้ทุกตัวก็มีตำหนิทุกตัวครับ อยู่ที่เราพัฒนาให้ถูกทางก็แค่นั้นครับ ไม่มีวัวตัวไหนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ การพัฒนาสายพันธุ์วัว <coughs> โทม เนื้อหนังหนา
ฮะ
เนื้อหนัง
นี่นางเจียงนี่
อ่า กีบเท้า กีบเท้ายัง ไม่เท่าไหร่ครับ หลังตรง หลังเป็น หลังเปเลยครับตัวนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ